สัปดาห์ที่ผ่านมาเรื่องที่อยู่ในความสนใจของประชาคมโลกก็คือกรณีกลุ่มชาติมหาอำนาจบรรลุข้อตกลงกับอิหร่านเรื่องที่จะให้อิหร่านจำกัดกิจกรรมนิวเคลียร์เพื่อแลกกับการให้ชาติมหาอำนาจยอมยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจประธานาธิบดีบารักโอบามาของสหรัฐระบุว่าข้อตกลงนี้จะทำให้ทุกเส้นทางที่นำอิหร่านไปสู่กิจกรรมนิวเคลียร์จะต้องถูกตัดทิ้งโลกของเราจะปลอดภัยขึ้นและมั่นคงขึ้นด้วยด้านประธานาธิบดีฮัสซันรูฮานีของอิหร่านยืนยันว่าข้อตกลงนี้จะเป็นการเปิดฉากใหม่ในความสัมพันธ์ระหว่างอิหร่านกับประชาคมโลกข้อตกลงนี้ระบุให้อิหร่านยอมให้เข้าไปตรวจสอบในหลายพื้นที่ของประเทศเจ้าหน้าที่ตรวจสอบของ ยู เอ็น จะได้รับอนุญาตให้เข้าไปตรวจสอบสถานที่ทางกองทัพได้แต่อิหร่านก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ยอมให้ตรวจก็ได้ถ้าฝ่าฝืนข้อตกลงอิหร่านยินยอมให้รื้อฟื้นมาตรการคว่ำบาตรกลับมาอีกภายใน หกสิบห้า วันแม้จะมีข้อตกลงชุดนี้แล้วแต่ ยู เอ็น จะยังคงมาตรการห้ามนำเข้าหรือส่งออกอาวุธกับอิหร่านนาน ห้า ปีส่วนมาตรการคว่ำบาตรขีปนาวุธที่บังคับใช้กับอิหร่านจะยังใช้ต่ออีก แปด ปีข้อตกลงนี้จะส่งผลให้มาตรการคว่ำบาตรถูกยกเลิกครอบคลุมการซื้อขายน้ำมันและก๊าซการทำธุรกรรมทางการเงินการบินและการขนส่งสินค้าทรัพย์สินหลายพันล้านดอลลาร์ของอิหร่านก็จะไม่ถูกอายัดอีกต่อไปแม้ทุกฝ่ายจะเห็นดีด้วยกับข้อตกลงชุดนี้แต่ทางฝั่งของอิสราเอลกลับคัดค้านนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลบอกว่าข้อตกลงครั้งนี้เหมือนเป็นความผิดพลาดครั้งประวัติศาสตร์ที่จะเลิกอายัดทรัพย์สินหลายพันล้านดอลลาร์ของอิหร่านเพราะเท่ากับว่าจะทำให้อิหร่านมีเงินไปอัดฉีดกลุ่มก่อการร้ายแล้วก็จะแผ่อิทธิพลอย่างแข็งกร้าวไปทั่วตะวันออกกลางและทั่วโลกการเจรจาระหว่างอิหร่านกับ หก ชาติมหาอำนาจทั้งสหรัฐ อังกฤษ ฝรั่งเศส จีน รัสเซีย และเยอรมนี เริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันหก เป็นไปเพื่อต้องการให้อิหร่านตัดทอนกิจกรรมนิวเคลียร์บางอย่างออกไปเพื่อรับประกันว่าอิหร่านจะไม่สร้างอาวุธนิวเคลียร์ ขณะที่อิหร่านก็ยืนยันมาโดยตลอดว่ากิจกรรมนิวเคลียร์ทำไปอย่างสันติหลังชาติมหาอำนาจบรรลุข้อตกลงกับอิหร่านเรื่องที่อิหร่านจะจำกัดกิจกรรมนิวเคลียร์แลกเปลี่ยนกับการให้ชาติมหาอำนาจยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรเศรษฐกิจก็ส่งผลให้ราคาน้ำมันร่วงลงทันทีเพราะถ้าชาติมหาอำนาจเลิกคว่ำบาตรอิหร่านก็น่าจะทำให้อิหร่านมีปริมาณน้ำมันมากขึ้นอิหร่านอาจส่งออกน้ำมันได้มากขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในหนึ่งปีนักวิเคราะห์มองว่ามาตรการคว่ำบาตรกระทบภาคการผลิตน้ำมันของอิหร่านมานานทำให้อิหร่านส่งออกน้ำมันได้แค่ครึ่งเดียวและยังไม่สามารถพัฒนาโครงการใหม่ๆได้ดังนั้นถ้าชาติมหาอำนาจยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรต่างชาติก็จะเข้ามาลงทุนและทำการค้ากับอิหร่านเช่นเดิมทำให้อิหร่านลดต้นทุนในการผลิตต่างๆลงได้ทีมข่าวต่างประเทศ Spring News รายงาน